สวัสดีเย็นวันพุธที่แปดมิถุนายนนะครับ หกห้าอันนี้ก็รอลูกค้ามารับนะครับหัวฉีดอันนี้ยี่สิบแปดหัวครับ แต่ลูกค้าแบ่งไปใช้แล้วสิบสองหัวเรานี้ก็ส่ง อ่า ยี่สิบแปดหัวนะครับ ก็มีอันติสนะครับอันติส อันนี้วีโก้นะครับก็ลูกค้าสั่งไว้ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหัวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสาม พี โอ พี โอ ละสี่สิบหัวนะครับ อันนี้ก็ล็อตแรกนะครับเดี๋ยวลูกค้าเข้ามารับ นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้หัวฉีด วีโก้ สองจุดเจ็ด ซี เอ็น จี โรงงานนะครับอันติส หนึ่งจุดหก ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ แบบราคาส่งๆนะครับราคาส่งแบบถูกๆนะครับทักมาได้เลยนะครับของเรามีสต็อกนะครับ นะครับ ซี เอ็น จี โรงงานเรารับซ่อมโดยตรงนะครับและขายอะไหล่โดยตรงนะครับ ก็อยากได้อะไหล่ถูกๆราคาปลีกส่งมีหมดนะครับโทรมาปรึกษาได้ครับโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับสวัสดีครับ